บรรยากาศฝนตกจังซี่ เมนูที่เพชรนำเสนอกันนี้บ่พ้นค่ะ ต้มข้าวต้มข้าวบ่ได้เอาก๋วยจั๊บมาเนาะค่ะเนาะเลยอดกินค่ะ เพชรจะต้ม ข้าวต้มทรงเครื่องเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเมื่อวานหุงข้าวแล้วมันมีข้าวก้นหม้อแม่นบ่ค่ะ เพชรก็เลยจะต้ม ที่นี่ต้มแล้ว โอ้ my god บ่มีพริกป่นค่ะ ภารกิจนี้เพชรก็เลยต้องทำ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้อากาศบ่ดีฝนตกค่ะ ดังนั้นเฮาก็อยู่แต่ในบ้านเนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนนั่งดึกไปแน่ค่ะตีสามตีสาม เลยตื่นสายค่ะ ตอนนี้ก็ท่าหมู่ตื่นเนาะค่ะเนาะ จั่งสิได้กินอาหารส่งอาหารเช้าค่ะ คิดว่าเที่ยงก็บ่ฮู้ว่าจักลูก เบิ่งบรรยากาศค่ะ ฝนตก ฝนตก โอ้ยทำอะไรไปแล้ว
Hva er det du gjør?
กาแฟมะใช่เหรอ หนาวไหม หนาวไหมครับ
อืม
หนาวไหมครับ พูดภาษาไทยสิ หนาวไหม สวัสดีครับก่อน
ไม่ครับ
ไม่ครับทำไมไม่สวัสดีครับ โอ้ คนไทยต้องสวัสดีครับสิ
Jeg vil også ha kaffe.
Ja, jeg kan lage til deg.
Jeg lager kakao.
Å, det er lurt. Gå og lage kakao. ไปเฮ็ดโอวัลตินกินแล้วค่ะ ตื่นมาหนาวบ่คืนเล่นเด็กโพดค่ะ ลูกสาวกับหมู่ก็บ่ทันตื่นค่ะ สาวๆบ่ต้องห่วง บ่ายก็สิตื่นอยู่บ่ สามสาวนอนอยู่กระท่อมหลังเล็ก นะคะ ขอเวลาตอบคอมเมนต์แฟนคลับก่อนนะคะ ก่อนที่หมู่พวกตื่นค่ะ พอหมู่พวกตื่นมานี่เฮาก็จับ มือถือจับโน่นจับนี่บ่ได้ค่ะ ต้องให้เกียรติค่ะ ช่วงนี้ช้าแหน่เด้อค่ะ เพราะว่ามีเพื่อน ครอบครัวหนึ่งค่ะ มานอนอยู่กระท่อมนำดังนั้น การตอบคอมเมนต์อาจจะช้านิดนึงค่ะ ให้อภัยแหน่ค่ะ หนุ่มๆก็ตื่นแล้วค่ะ หนุ่มๆฝนก็ยังตกอยู่ค่ะ ฝนก็ตก ฝนก็ตก บรรยากาศก็จังซี่ล่ะค่ะ บรรยากาศฝนตกจังซี่ เมนูที่เพชรนำเสนอกันนี้บ่พ้นค่ะ ต้มข้าวต้มข้าวบ่ได้เอาก๋วยจั๊บมาเนาะค่ะเนาะเลยอดกินค่ะ เพชรจะต้ม ข้าวต้มทรงเครื่องเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเมื่อวานหุงข้าวแล้วมันมีข้าวก้นหม้อแม่นบ่ค่ะ เพชรก็เลยจะต้ม ที่นี่ต้มแล้ว โอ้ my god บ่มีพริกป่นค่ะ ภารกิจนี้เพชรก็เลยต้องทำ มาเบิ่งว่าเพชรเฮ็ดหยังอู้ เบิ่งค่ะเบิ่ง คั่วหมากพริก นี่ก็ต้มข้าวต้มเนาะค่ะ จากนั้นคุณรู้ไหมเพชรจะทำอะไร ฝรั่งอยู่เต็มกระท่อมเนาะค่ะ มานอนบ่ทันตื่น <coughs> เพชรก็ฟัง <coughs> ท่านไปหัวใส่ไอแล้วบาดที่นี่ บ่ตายก็ข้างเหลืองเด้อฝรั่งค่ะ ถูกด่าเตรียมไว้เลยค่ะ สงสัยสิพากันแล่นเด็กน้อย มันเฮ็ดอีหยังปกติว่าแล้วเนาะ บ่แม่นเด็กน้อยแล้วอีเฒ่าล่ะ มักวิลเลียมนี่ล่ะมันสิเปิดประตูมาก่อนหมู่ มันสิมาเบิ่งว่า อีหยังคือเหม็นคักแต่ <coughs> โอ้ย ตายค่ะบ่ทันไปฮอดไสล่ะ I love you ล่ะ อันเพชรมักกินพริกขัวเองเด้อค่ะ ตอน <coughs> ไปเมืองไทยพี่สาวขัวให้หมดเรียบร้อยค่ะ ลืมบอกให้เขาส่งมาให้ค่ะ หมดเรียบร้อยเดี๋ยวสิโอ้ย Ikke åpen ikke åpen.
Hvorfor ikke?
Fordi hva skal du ha?
Kan du hjelpe meg nå?
Nei. ลูกชายเปิดลูกชายเปิด มันสิตายหมดเฮือน โอ้ อันจำบ่ได้ว่า อันนี้ต้องถ่ายมัน <coughs> แห้งก่อนบ่คะจะค่อยอันนั้น โอ้ย มันคือแสบแต่ละ บรรยากาศเบิด <coughs> มาเบิ่งเด้อค่ะว่าเพียรังสิแตกตื่นบ่ เคล็ดลับในการขัวพริกเด้อค่ะ ใส่เกลือเข้าไปค่ะ เพชรคิดว่าน่าจะได้ที่แล้วค่ะ ไม่งั้นแย่กันทั้งบ้านเนาะค่ะเนาะ <coughs> ได้เรียบร้อยแล้วค่ะได้เรียบร้อยแล้วเพชรก็สิเอาไปไว้ข้างนอกเนาะค่ะเนาะ เพื่อให้กลิ่นออกค่ะเออฝนว่า อยู่ข้างนอกแป๊บหนึ่งนะโยมเดี๋ยวจะปั่นเด้อถ่ายให้มันแห้งค่ะถ่ายให้มันเย็นถ่ายให้มันเย็น หลังจากที่คั่วหมักพริกแล้วมันบอกว่าเพชรก็สิจัดการค่ะ <laughs> อีกภารกิจหนึ่งตัวนี้อาจจะช่วยได้เนาะค่ะเนาะก็คือนี่เลยค่ะเด้อ เจียวกระเทียมดองค่ะเพื่อกลบเกลื่อนเนาะค่ะเนาะ เจียวกระเทียมเจียวไปเลยเจียวไปเลย นี่ค่ะเจียวกระเทียมเพื่อกลบเกลื่อนกลิ่นพริกค่ะ ให้กลิ่นหอมควนควน กลิ่นพริกก็เริ่มหายตัวละค่ะ ภารกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือหูบ่คะ หมักพริกค่ะ ให้เพื่อนจีนๆซื้อมาให้ค่ะ เพชรจะขัวค่ะ จะใส่เวลาขัว อยู่นี่เนาะค่ะ เวลากา กินน่าจะได้หลาย โดนเป็นปีค่ะ ฝรั่งตื่นแล้วค่ะถ้าเบิ่งเด้อฝรั่งสิว่าจั่งใดตอนเขามาในครัว เตรียมพบกับการพร้อม แต่เบิ่งฝรั่งเขามาเด้อค่ะ เอามาลุ้นกัน ห่วยหาที่แย่ค่ะ Hei, god morgen.
Hva faen skjer?
Skal du hjelpe meg? Kontakt?
Sjekke pizzabunnen, da. Det er ikke så lurt å stå og gjøre det her nå, når folk skal spise frokost hvert øyeblikk.
Ja, ja, derfor jeg prøver å gjøre det ferdig nå.
Ja, men du rekker jo ikke.
Rekker ikke, hva?
Det her kommer jo til å stinke opp svin.
กระท่อมทำงานค่ะแอปเปิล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 มึงไหนแอปเปิลนั่นก็แอปเปิลทางนี้ก็แอปเปิลตั้งแอปเปิล iPad iPod ตั้งบนแอปเปิลอยู่ <laughs> ว่า คนเดียวบ่มีแอปเปิลเยี่ยมเยี่ยม <laughs> Du er ute, du er ute. อาหารว่างเขาก็มาค่ะ ตื่นขึ้นมาก็กินอาหารว่างมันคือ เช็ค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  เช็คเอ้ยบ่แม่นขนมปังบ่คะเขาเอิ้นขนมปังหยัง กับชีสค่ะ ตามด้วย แยม กินค่ะกิน พาราไดซ์ ตามด้วยกาแฟแก้วโปรด กลิ่นหอมชวนชื่นค่ะ นี่คือวิวหน้าต่างค่ะฝนตกหมดมื้อ
นี่ล่ะค่ะภารกิจในวันนี้ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง
เรือก็มาแล้ว
คิดสิ่งใดขอให้สมดังใจหมายค่ะ สวัสดีค่ะ
Vi delte soverom. Vi hadde et sånt kjempestort et som delte man.
ขณะนี้เวลาตี 2
Og så